เดี๋ยวจะได้ไปชมคลิปกันนะคะสำหรับคลิปที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยค่ะหอบหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอภาพนิ่งและพยานผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเงานะคะไปพบกับพันตำรวจเอกภูมิระพีสังทองนะคะเป็นผู้กำกับสอบสวนบกป.ไปกองปราบค่ะเพื่อที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์นะคะข้อหาให้การเท็จต่อคณะพนักงานสอบสวนและสืบสวนภาคหนึ่งและสภ.นนทบุรีในคดีแตงโมนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
นะไม่ใช่เหมือนอาจารย์เดชาพูดจะปิดวันที่4 เมษาอะไรอันนั้นคุณเป็นตัวแทนของโจทก์หรือตัวแทนของตำรวจผมไม่เข้าใจ ผมฝากถึงอาจารย์เดชาด้วยเพื่อนผม ว่าคุณเป็นตัวแทนของตำรวจหรือคุณเป็นตัวแทน ของแม่คนตาย ถ้าคุณเป็นตัวแทนของแม่คนตายคุณปล่อยให้ตำรวจพูดดีกว่า ว่าจะปิดสำนวนคดีปิดอะไรหรือเปล่าเพราะคดีนี้ยังอยู่ระหว่างสืบสวนเลยว่าตกลงตกท้ายเรือหรือตกที่ไหนแน่ ถูกไหมเพราะผมมาดำเนินคดีกับแซนเนี่ยตำรวจปวดหัวแล้ว เพราะแซนโกหกถ้าตำรวจไปเชื่อแซน ว่าตกท้ายเรือ ถูกไหมครับผมดำเนินคดี คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า สิ่งที่แซนพูดเป็นเรื่องจริง ถูกไหมครับอันนี้ผมพูดให้ฟัง แต่นั้นถ้าเกิดว่าแตงโมไม่ได้ปัสสาวะล่ะ แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือล่ะ แล้วผมถามว่าแตงโมตกที่ไหนอ่ะ มันก็คือคำถามอีกต่อมา มันก็เหมือนกับเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ถูกไหม วันนี้มันมาพิสูจน์กันด้วยเทคนิคเทคโนโลยีเทคนิค ต่างคนต่าง ช่วงง่ายใช้กล้องกันเดียวกันแต่วิชาการคนละเล่ม ดังนั้นเนี่ย ผมก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เราต้องเปิดใจกว้างนิดนึง เอาของผมไปจูนกัน เพื่อเอาประโยชน์ของน้องแตงโมเป็นหลัก ของผมมีแบบนี้ของพี่มีแบบนี้มันไม่ใช่เป็นความลับทางราชการหรอกอันนี้เหมือนเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการกัน ถูกไหมแล้วถ้าของผมมันใช่ของพี่ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เรื่องของการเสียหน้า แต่เป็นเรื่องของการทำความจริงให้ปรากฏ เพื่อให้คนตายได้รับความยุติธรรม นะครับ